สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NV Neoverse ของเราอีกครั้งครับ ขอบคุณทุกคนที่กลับมารับชมกันอีกครั้ง และก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าวิดีโอนี้เป็นคอนเทนต์แนวคิด Conceptual Content ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทคโนโลยี AI Generated ทั้งหมดเพื่อพาทุกคนไปจินตนาการถึงโลกยานยนต์ในอนาคต ที่เทคโนโลยีไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดแนวคิดของรถ SUV หรูที่ผสมผสานความสง่างามจากเกาหลีใต้และพลังงานสะอาดจากจีน จนเกิดเป็นรถที่นิยามใหม่ของความสมบูรณ์แบบในชื่อว่า Kia Sorento 2026 BYD Hyper Amilcar C8 รถอเนกประสงค์ที่ไม่ได้สร้างขึ้นเพียงเพื่อขับ แต่เพื่อเข้าใจผู้ขับขี่ในทุกอารมณ์ เพียงได้ยินชื่อ Hyper Amilcar C8 ก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่ Sorento แบบที่คุณเคยเห็นมาก่อนเพราะเกียตั้งใจยกระดับ Sorento จากรถครอบครัวพรีเมียมสู่ยานยนต์หรูพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถ SUV ในยุคหลังปี 2026 จุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่การร่วมมือระหว่างเกียและ BYD ภายใต้โครงการ Hyper Synergy Project ที่มุ่งสร้างรถพลังไฟฟ้าที่มีสมองกลอัจฉริยะที่สุดในโลก ทั้งสองแบรนด์ได้ผสานจุดแข็งเข้าด้วยกัน ฝั่งเกียมีความเชี่ยวชาญด้านดีไซน์และความสะดวกสบาย ส่วน BYD มีความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่และระบบควบคุมพลังงานขั้นสูง ภายนอกของ Kia Sorento 2026 BYD Hyper Amilcar C8 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยแนวคิด Fluid Precision Harmony ที่เน้นเส้นสายลื่นไหลแต่ยังคงให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง ตัวรถมีสัดส่วนที่กว้างและต่ำกว่า Sorento รุ่นเดิมเล็กน้อยเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการขับและลดแรงต้านอากาศ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบปิดสนิท Hyper Shield Matrix ที่ฝังแถบไฟเลด3มิติไว้ในตัวโลโก้เกียและล้อมรอบด้วยไฟหน้าทรง Crystal Blade Quantum ที่สามารถเปลี่ยนโทนแสงตามสภาพอากาศได้อัตโนมัติ เมื่อฝนตกจะเปลี่ยนเป็นแสงเหลืองนุ่ม เมื่ออยู่บนทางด่วนจะปรับเป็นแสงขาวคมเข้มเพื่อเพิ่มระยะมองเห็น เส้นข้างตัวรถโค้งเว้าตามหลักอากาศพลศาสตร์ใหม่ที่เกียเรียกว่า Vincent Form มันไม่ได้ถูกออกแบบแค่เพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยให้ลมไหลผ่านตัวรถอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ค่าแรงเสียดทานอากาศ CD ต่ำเพียง 0.23 เท่านั้น ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับรถสปอร์ตไฟฟ้าอย่าง Tesla Model X เลยทีเดียว ล้ออัลลอย Hyper Aero Vortex ขนาด 22 นิ้วถูกออกแบบโดยใช้ AI วิเคราะห์แรงหมุนของลมรอบซุ้มล้อ เพื่อลดเสียงรบกวนและเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของระบบเบรก เส้นโครเมียมขอบประตูถูกแทนที่ด้วยเส้นไฟเลดเรืองแสงที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ตามโหมดการขับ ด้านหลังของรถคือความเรียบหรูที่ลงตัว ไฟท้ายเป็นเส้นเดียวพาดยาวแบบ Infinite Beam ที่สะท้อนกับโลโก้ Amilcar เรืองแสงกลางฝาท้ายสื่อถึง แสงแห่งตำนาน ที่เป็นแนวคิดหลักของรุ่นนี้ พูดถึงขุมพลัง Kia Sorento 2026 BYD Hyper Amilcar C8 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มอเตอร์คู่ F8 Hyperdrive ให้กำลังรวมสูงสุด 680 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 950 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3.8 วินาทีเท่านั้นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะ E4 Motion AI จะปรับแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังแบบเรียลไทม์ตามการยึดเกาะถนน หัวใจสำคัญของรถคันนี้คือแบตเตอรี่รุ่นใหม่ BYD Hyper Cell Quantum X ความจุ 165 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 1,100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็ว Hyper Boost 1000V ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาเพียง 9 นาที ระบบจัดการพลังงานยังมาพร้อมเทคโนโลยี Dynamic Energy Flow ที่สามารถแบ่งพลังงานไปใช้ในส่วนต่างๆของรถได้อย่างแม่นยำ เช่นเมื่อขับในเมืองระบบจะลดแรงมอเตอร์หลังและเพิ่มพลังให้ระบบนำทางกับสมองกลหลัก เพื่อประหยัดพลังงานมากขึ้น ภายในห้องโดยสารคือโลกอีกใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเรียบหรูและอัจฉริยะ ทุกพื้นผิวสัมผัสถูกออกแบบให้มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสัมผัสแบบ Smart Texture Surface หากคุณวางมือบนคอนโซลระบบจะรับรู้แรงกดและอุณหภูมิเพื่อปรับแสงหรือกลิ่นในห้องโดยสารให้เหมาะสม เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุ Biosuede ที่ผลิตจากเส้นใยรีไซเคิลระดับพรีเมียม ให้สัมผัสนุ่มสบายแต่ยังคงความทนทานสูง ระบบนวดภายในเบาะใช้เทคโนโลยี Air Pulse 4D สามารถจำลองแรงนวดตามจังหวะการเต้นของหัวใจผู้ขับ แผงคอนโซลหน้าเป็นจอ OLED โค้งขนาด 18 นิ้วที่สามารถแสดงผลได้ทั้งแบบ 2 มิติและโหมดโฮโลแกรม 3 มิติพร้อมระบบ AI Interface Amilcar MyOS ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับ เช่นเวลาเดินทางประจำเพลงที่ชอบ หรือสถานที่ที่ไปบ่อย และสามารถวิเคราะห์อารมณ์จากน้ำเสียงหรือท่าทาง เพื่อปรับสภาพแวดล้อมในรถให้เข้ากับความรู้สึกของผู้ขับแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบผู้ช่วยเสมือน Hypermia ซึ่งเป็น AI ที่สามารถพูดคุยและเข้าใจบริบทเหมือนเพื่อนร่วมทาง จริง ๆ มันสามารถแจ้งเส้นทางแนะนำร้านอาหาร หรือแม้แต่พูดปลอบเมื่อผู้ขับอยู่ในอารมณ์เครียด ระบบไฟภายในเป็นแบบ Dynamic Ambient Flow Light ที่สามารถเปลี่ยนแสงตามจังหวะของเสียงเพลง หรือแม้แต่ปรับอุณหภูมิของแสงให้สัมพันธ์กับอุณหภูมิร่างกายผู้โดยสาร เป็นการสร้างบรรยากาศที่เชื่อมโยงระหว่างคนกับเครื่องได้อย่างลึกซึ้ง เสียงเพลงในห้องโดยสารถูกขับเคลื่อนด้วยระบบเสียง Quantum Harmonic 7D ที่ร่วมพัฒนากับ Harman Kardon โดยมีลำโพงซ่อนอยู่ในโครงเบาะพวงมาลัยและเสากลางทำให้ทุกเสียงที่คุณได้ยินเหมือนล้อมรอบตัวในทุกทิศทาง พวงมาลัยแบบ Steer by Wire ใช้ระบบดิจิทัลทั้งหมดไม่มีเพลาขับเชิงกลทำให้ตอบสนองไวอย่างเหลือเชื่อ และสามารถปรับแรงหมุนได้ตามสภาพถนน ระบบเบรกไฟฟ้า Hyper Grip Control ทำงานร่วมกับ AI เพื่อคำนวณแรงเบรกที่แม่นยำในระดับมิลลิวินาที ระบบกันสะเทือน E-Air Balance Suspension ช่วยให้รถคงความนุ่มนวลไม่ว่าขับบนถนนลูกรังหรือทางภูเขา ระบบนี้สามารถอ่านข้อมูลถนนจากกล้องหน้ารถและปรับโช้คอัพให้เหมาะสมล่วงหน้าได้ก่อนถึงหลุมหรือเนิน เกียยังได้ติดตั้งเทคโนโลยี Anti Motion Sickness System สำหรับผู้โดยสารตอนหลังโดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวและปรับระบบกันสะเทือน รวมถึงแสงในห้องโดยสารเพื่อลดอาการเมารถได้ถึง 85% ในด้านความปลอดภัย Kia Sorento 2026 Hyper Amilcar C8 ใช้ระบบ Guardian Sense 360 บวก ที่รวมข้อมูลจากกล้องเรดาร์ 5 ตัวเรดาร์รอบคัน 28 จุด และเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุที่มองไม่เห็นตาเปล่า AI จะประมวลผลข้อมูลทั้งหมดแบบเรียลไทม์เพื่อคาดการณ์ความเสี่ยงและป้องกันอุบัติเหตุได้ก่อนเกิดจริง ระบบ Protective Bubble จะสร้างเขตป้องกันรอบตัวรถในกรณีมีรถอื่นเข้ามาใกล้เกินระยะปลอดภัย โดยระบบจะเตือนผ่านเสียงและแรงสั่นที่เบาะนั่งเพื่อให้ผู้ขับรู้ตัวทันที อีกหนึ่งเทคโนโลยีสุดล้ำคือ Sky Dome Adaptive Roof หลังคากระจกไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนความโปร่งใสได้ภายใน 0.3 วินาที และยังสามารถฉายภาพท้องฟ้าแบบจำลองตอนกลางคืนได้ด้วยแสงไฟดิจิทัลจากด้านใน ระบบควบคุมอุณหภูมิภายในรถ Hyper Climate Bio Air ใช้เทคโนโลยีการฟอกอากาศด้วยนาโนพลาสมา ช่วยฆ่าเชื้อโรคในอากาศได้กว่า 99.9%พร้อมระบบปล่อยกลิ่นธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ผู้โดยสาร และแน่นอนครับรถคันนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ Hyperlink 6G ที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะภายในบ้าน เช่นการเปิดเครื่องปรับอากาศที่บ้านก่อนถึง หรือสั่งให้หุ่นยนต์ในบ้านเตรียมกาแฟไว้ก่อนกลับถึงบ้าน แม้จะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่แต่ Kia Hyper Amilcar C8 มีระบบจอดอัตโนมัติ Auto Park Vision ที่สามารถสแกนพื้นที่และจอดได้เองโดยไม่ต้องมีคนอยู่ในรถ เพียงกดคำสั่งผ่านสมาร์ทโฟนรถจะเคลื่อนเข้าช่องจอดอย่างแม่นยำภายในไม่กี่วินาที ในส่วนของราคาแม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ เพราะนี่คือรถแนวคิดจากปี 2026 แต่มีการคาดการณ์ว่ารุ่นนี้อาจเริ่มต้นที่ราว 4.5 ล้านบาท และสูงสุดถึง 6.8 ล้านบาทสำหรับรุ่น Hyper Amilcar C8 AWD Premium Edition แต่ถ้ามองจากเทคโนโลยีและดีไซน์ทั้งหมดที่รวมอยู่ในคันนี้ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีค่าแค่เป็นรถยนต์ แต่มันคืองานศิลปะทางวิศวกรรม ที่รวมจินตนาการและอนาคตเข้าด้วยกันอย่างลงตัว และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Kia Sorento 2026 BYD Hyper Amilcar C8 ถึงถูกเรียกว่า Luxury of Emotion ความหรูหราที่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ รถคันนี้ไม่ได้แค่ขับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่มันขับเคลื่อน อารมณ์ และจิตใจ ของผู้ขับให้เดินทางไปพร้อมกัน นี่คือ SUV แห่งอนาคตที่ผสานพลังความเงียบของไฟฟ้าเข้ากับความอบอุ่นของเทคโนโลยีที่มีหัวใจ สุดท้ายนี้ครับถ้าคุณหลงใหลในโลกของเทคโนโลยียานยนต์อนาคต และอยากเห็นว่าจินตนาการสามารถเปลี่ยนเป็นความจริงได้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง NV Neoverse ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะที่นี่คือโลกของแนวคิดใหม่ ที่เราจะพาคุณไปไกลกว่าขอบเขตของความจริง แล้วพบกันอีกครั้งในวิดีโอหน้าที่เราจะพาคุณเดินทางต่อสู่อนาคตที่ไม่ไกลเกินเอื้อม กับแรงบันดาลใจที่ขับเคลื่อนด้วยจิตวิญญาณของเทคโนโลยีครับ